ພວກເຈົ້າເອີຍ ມັນເກີດຫຍັງຂຶ້ນ? ລອງພາກັນມາເວົ້າສູ່ຂ້ອຍຟັງເບິ່ງດູ ວ່າມັນເປັນຫຍັງມັນຈຶ່ງເກີດປາກົດການແບບຊີ້ຂຶ້ນມາ. ຢູ່ບ້ານເຮົາປັດຈຸບັນນີ້ນະ ຂ້ອຍສັງເກດເຫັນວ່າຄົນເນາະ ບໍ່ຢາກໄປຮຽນໜັງສື ຫາກັບເປີດສົກຮຽນໃໝ່ແທ້ໆເນາະ ຕາມຢູ່ໃນຄລິບ ຢູ່ໃນຫ້ອງທີ່ເພິ່ນຮັບສະໝັກນັກສຶກສາໃໝ່ຫັ້ນນະ ຄົນບໍ່ຮອດ 20 ຄົນພວກເຈົ້າ. ປີແລ້ວນີ້ວ່າໜ້ອຍລະ ປີນີ້ແຮງໜ້ອຍແຮງເນາະ ຊຶ່ງມັນຜິດປົກກະຕິແຮງ. ເປັນຫຍັງປາກົດການຫຍໍ້ທໍ້ໂຕນີ້ມັນຈະເກີດຂຶ້ນ? ເປັນຫຍັງປາກົດການທີ່ຂາດນັກສຶກສາ ຂາດແຄນນັກສຶກສາເດ້ພວກເຈົ້າ? ເປັນຫຍັງພວກສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ມັນຈຶ່ງເກີດຂຶ້ນ? ຜູ້ໃດພໍຮູ້ສາເຫດ ເວົ້າໃຫ້ລຸງຕົງເຕງຟັງແດ່ ລອງຄອມເມັນໃຫ້ລຸງຕົງເຕງຟັງ.
ເປັນຈັ່ງໃດ FC ທຸກທ່ານລອງຄອມເມັນມາເບິ່ງເນາະ ໄວລຸ້ນຄົນລາວນັກສຶກສາໃໝ່ຈຶ່ງບໍ່ຢາກຮຽນ. ເບິ່ງຕິ ໄປສະໝັກຮຽນ 20 ຄົນ ໂອ້ໂຫ ຂາຍໜ້າຂາຍຕາພີ່ນ້ອງ 20 ຄົນ ເປັນຍ້ອນເຫດໃດເນາະ? ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ບ້ານເມືອງນີ້ເຄີຍຄິດຢູ່ບໍ່? ເຄີຍຢາກປັບປ່ຽນ ເຄີຍອີ່ຫຍັງຢູ່ບໍ່ເນາະ? ຄືຈັ່ງແຕ່ເວົ້າແຕ່ເລື່ອງເດີມໆ ໄປປະຊຸມມີແຕ່ວ່າມູນເຊື້ອປະຕິວັດ ມູນເຊື້ອປະຕິວັດ ປະຕິບັດນີ້ໃຫ້ມັນດີນີ້ ນັກສຶກສານີ້ ຖ້າມັນບໍ່ມີອະນາຄົດນີ້ ມີບັນຫາອະນາຄົດຊາດບ້ານເມືອງ ຄັນແມ່ນຄົນລຸ້ນໃໝ່ບໍ່ຂຶ້ນໄປນະ ຫຼືວ່າບໍ່ຕ້ອງຫວັງແລ້ວຄົນລຸ້ນໃໝ່ນີ້ ເພາະວ່າມີລູກຫຼານຂອງພວກເຈົ້າແລ້ວ ຈັ່ງຊີ້ນີ້ບໍ ນະ ບໍ່ຫວັງແລ້ວກັບຄົນລຸ້ນໃໝ່ ຈັ່ງໃດກໍເປັນຂອງຕາຍແມ່ນບໍ່? ມື້ນີ້ຕ້ອງໃຫ້ນັກສືບອອນລາຍມາເນາະ ເວົ້າຄວາມຈິງສູ່ຟັງເນາະ ເພາະວ່ານັກສືບອອນລາຍຮູ້ຄວາມຈິງທີ່ສຸດເນາະ ຮູ້ກວ່າແອດມິນອີກກໍວ່າໄດ້. ຊິເປັນຈັ່ງໃດໄປເບິ່ງກັນ.
วันนี้ดิฉันนักสืบออนไลน์จะมาชวนทุกคนคุยในหัวข้อที่หลายคนอาจจะไม่กล้าพูด แต่เป็นเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศลาวค่ะ นั่นคือ คนลาวรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจการร่ำเรียน หรือไม่คิดอยากจะเรียน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเด็กๆสมัยนี้ไม่อยากเรียนหนังสือกันแล้วล่ะคะ ต้นเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้นั่นก็คือ ระบบการปกครองเองที่สวนกระแสความต้องการของสังคมลาว และสวนกระแสวิวัฒนาการของสังคมสมัยใหม่ที่โลกได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ระบบกำลังหันกลับเข้ามาทำร้ายระบบด้วยตัวของมันเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ดังนั้นสำหรับคนลาวบางกลุ่ม เมื่อได้ยินที่ดิฉันพูดแบบนี้ ขอให้ตั้งสติดีๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งโกรธกริ้วดิฉันนะคะ สิ่งที่ดิฉันพูดไม่ใช่มาพูดเพื่อดิสเครดิตใคร ซึ่งมันคือความจริงที่หลายคนยากที่จะยอมรับได้ เพราะมันขัดกับความรู้สึกนึกคิดว่า มันต้องเป็นแบบนั้นสิ หรือต้องเป็นแบบนี้สิ ตามที่ทฤษฎีที่ถูกสอนในตำราให้เชื่อกันมาหลายสิบปี ถ้าเรามองลึกลงไป จะพบว่าไม่ใช่เพราะเด็กขี้เกียจหรือไม่รักดีนะคะ แต่เป็นเพราะระบบเศรษฐกิจและสังคมในประเทศมันไม่เอื้อต่อการศึกษาเลยค่ะ หลายคนเรียนจบแล้วก็ยังว่างงาน ไม่มีอนาคต ไม่มีใครรับเข้าทำงาน เพราะในลาวไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ๆ ไม่มีบริษัทต่างชาติ ไม่มีองค์กรเอกชนที่หลากหลาย พอไม่มีที่ให้ไปทำงาน ก็ไม่มีแรงจูงใจให้เรียนค่ะ แล้วถ้าจะไปเป็นพนักงานของรัฐ เงินเดือนก็ไม่พอยาไส้ค่ะ ไม่พอแค่นั้น ยังไม่มีสวัสดิการ ไม่มีความมั่นคงอะไรให้เลยนะคะ ที่แย่กว่านั้นคือ ต่อให้เรียนเก่งแค่ไหน ถ้าไม่มีเส้น ไม่มีสาย ไม่มีญาติพี่น้องเป็นนักการเมือง ก็ไม่มีทางก้าวหน้าในหน้าที่ค่ะ บางคนเรียนจบเกียรตินิยม แต่สุดท้ายต้องกลับไปขายข้าวเหนียวอยู่หน้าบ้านก็มีค่ะ ในระบบราชการของลาว ถ้าไม่ได้เป็นลูกหลานของผู้นำ ไม่มีสายเลือดการนำ โอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตแทบไม่มีเลยนะคะ ตำแหน่งระดับสูงในหน่วยงานรัฐ มักจะถูกปันให้กับกลุ่มคนที่มีอำนาจ มีเส้นสายกันหมด ส่วนประชาชนธรรมดาก็ได้แค่เป็นครู เป็นทหาร เป็นตำรวจ ซึ่งเงินเดือนน้อยกว่าเอกชนหลายเท่าตัวค่ะ เด็กยุคใหม่เขารู้ เขามองเห็น แล้วเขาก็ไม่อยากเสียเวลา 4 ปี 5 ปี กับอะไรที่ไม่มีอนาคตแบบนี้นะคะ ทุกวันนี้มีคนจำนวนไม่น้อยที่หันไปขายของออนไลน์ บางคนไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำ แต่กลับสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว กลายเป็นเศรษฐีภายในเวลาไม่กี่ปี เพราะเขาใช้สื่อ ใช้แพลตฟอร์ม ใช้เทคโนโลยีให้เป็นค่ะ ในขณะที่คนที่เรียนจบระดับสูงๆ กลับยังหางานไม่ได้ และยังต้องพึ่งพาพ่อแม่อยู่เลยค่ะ แบบนี้ใครจะอยากเรียนล่ะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาของเด็กนะคะ แต่เป็นปัญหาของระบบทั้งประเทศ ถ้ารัฐบาลยังไม่เร่งปฏิรูปการศึกษา พร้อมกับพัฒนาเศรษฐกิจ และสร้างโอกาสให้เยาวชน เราก็จะสูญเสียคนรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆ ค่ะ คนลาวรุ่นใหม่กำลังคิดอะไรอยู่ คำนี้อาจเป็นข้อสงสัยสำหรับหลายคน แต่ความจริงแล้ว ปัญหานี้เกิดจากพ่อแม่ของเด็กรุ่นใหม่เอง หลายคนอาจคิดว่าเด็กสมัยนี้ขี้เกียจ แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ สังคมในลาวทุกวันนี้ไม่มีแรงจูงใจให้เยาวชนอยากเรียนหนังสือค่ะ เพราะเรียนไปแล้วก็ไม่มีอุตสาหกรรม ไม่มีบริษัทเอกชน ไม่มีองค์กรใหญ่ ๆ ที่รองรับบัณฑิตจบใหม่ เรียนจบก็หางานไม่ได้ ไม่มีอนาคตให้เดินต่อ หลายคนจบปริญญาตรี ปริญญาโท แต่สุดท้ายต้องกลับมานั่งขายของหน้าบ้าน เพราะไม่มีใครจ้างนะคะ งานราชการก็เหมือนจะเป็นทางเลือก แต่พอเข้าไปจริงๆ เงินเดือนก็ไม่พอยาไส้ค่ะ แถมไม่มีสวัสดิการ ไม่มีโบนัส ไม่มีความก้าวหน้าให้ฝัน และที่สำคัญ ถ้าไม่มีเส้น ไม่มีสาย ไม่มีญาติเป็นคนมีอำนาจ ก็ไม่มีวันได้เลื่อนตำแหน่งค่ะ คนธรรมดาอย่างพวกเรา ต่อให้เรียนเก่งขนาดไหน ก็เหมือนเดินอยู่บนทางตันนะคะ เด็กลาวรุ่นใหม่เขามองเห็น เพราะเขาฉลาด และเขารู้เท่าทันค่ะว่า เรียนไปก็เสียเวลาเปล่า เพราะเส้นทางมันถูกปิดไว้ด้วยสายเลือดการนำ ตำแหน่งดีๆ ในภาครัฐ ไม่ได้วัดกันที่ความสามารถ แต่วัดกันที่พ่อแม่เป็นใครค่ะ คนที่ไม่มีเส้นสาย ส่วนใหญ่ก็จบลงเป็นครู ตำรวจ หรือทหาร ซึ่งเงินเดือนก็น้อยกว่าคนขายของออนไลน์อีกค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หลายคนไม่พูดถึงนะคะ คือพ่อแม่เองที่บางครั้งก็ไม่สนับสนุนให้ลูกเรียนต่อค่ะ โดยเฉพาะในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่จำนวนมากคิดว่าแค่ให้ลูกอ่านออกเขียนได้ก็พอ จากนั้นก็ให้ออกจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยทำมาหากินค่ะ บางครอบครัวก็บอกให้ลูกเลิกเรียน แล้วส่งไปทำงานต่างประเทศเลยค่ะ โดยเฉพาะในหมู่บ้านชนบทหรือพื้นที่ยากจน เขามองเห็นคนข้างบ้านไปทำงานไทย เกาหลี ญี่ปุ่น แล้วมีเงินส่งกลับบ้านเป็นกอบกำ พ่อแม่ก็เลยอยากให้ลูกรีบออกจากโรงเรียน เพื่อไปหาตังค์จะได้ช่วยครอบครัว เขาไม่ได้มองว่าการเรียนคืออนาคต แต่มองว่าการทำงานคือทางรอดนะคะ บางครอบครัวแม้จะไม่จน แต่ก็หมดกำลังใจค่ะ เพราะมองว่าจะเรียนไปทำไม ในเมื่อไม่มีเส้น ไม่มีสาย ไม่มีอนาคต สุดท้ายก็กลับมาทำงานรับจ้างอยู่ดี ดังนั้นหลายคนเลยตัดสินใจให้ลูกออกจากโรงเรียนเร็วที่สุด เพื่อไม่ต้องเสียเวลาเปล่านะคะ เพราะการศึกษาไม่ควรเป็นสิ่งที่ไร้ความหมาย และเยาวชนไม่ควรหมดหวังกับอนาคต และถ้าเรามองลึกไปอีกระดับนะคะ ตั้งแต่ลาวเปลี่ยนระบอบการปกครองมากว่า 50 ปี เราจะเห็นได้ว่ามีหลายครอบครัวที่ต้องสังเวยอนาคตของลูกหลาน รวมถึงทรัพย์สินเงินทองที่เคยสะสมไว้ให้กับระบบราชการที่ไม่มีทางแน่นอนค่ะ หลายบ้านถึงขั้นขายที่นา ขายบ้าน ขายมรดก เพียงเพื่อจะส่งลูกไปเรียนหนังสือ หวังว่าสักวันลูกจะได้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นเจ้าคนนายคน เพราะความเชื่อของคนลาวเราที่ว่า เรียนให้สูงแล้วเจ้าจะได้เป็นหัวหน้า เป็นข้าราชการ เป็นคนมีหน้าในสังคมนะคะ แต่ในความจริงมันไม่เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะบางครอบครัวนอกจากขายทรัพย์สินแล้ว ยังต้องจ่ายสินบน เพียงเพื่อให้ลูกได้เข้าไปทำงานในหน่วยงานที่มีชื่อเสียง แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดค่ะ เงินเดือนน้อย ไม่พอใช้ ค่าครองชีพสูง แถมยังต้องเสียศักดิ์ศรี เสียอุดมการณ์ เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมาก และหลายครอบครัวก็ต้องหมดตัวกับความฝันนี้ค่ะ คนที่อยู่รอดในระบบนี้จริงๆ มีแค่หยิบมือค่ะ เรียกได้ว่าถ้าไม่เก่งจริง แกร่งจริง หรือไม่ใช่สายเลือดการนำ ก็อยู่ในระบบราชการลำบากค่ะ เพราะตำแหน่งดีๆ มักจะตกอยู่ในมือของผู้ที่มีนามสกุลดัง หรืออยู่ในเครืออำนาจเท่านั้น พูดแบบบ้านๆ ก็คือ กับลิงชิงกันขึ้นต้นไม้ บาดสิได้แม่นบักโกกนาโถ หมายความว่าคนที่ควรได้กลับไม่ได้ สุดท้ายคนที่ได้ก็เป็นคนในวงในเดิมๆ นั่นแหละค่ะ และนี่แหละค่ะ คือความจริงที่เจ็บปวดของสังคมลาวในปัจจุบัน ระบบที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับคนธรรมดาอย่างเท่าเทียม เยาวชนรุ่นใหม่จึงหมดศรัทธา หมดกำลังใจ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักการเรียน แต่เขาเห็นว่าเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ถ้าเราไม่แก้ที่ระบบ ไม่ปฏิรูปความคิด ไม่เปิดโอกาสอย่างเท่าเทียม เราก็จะสูญเสียคนรุ่นใหม่ไปทีละคน สุดท้ายไม่มีใครอยากเรียน ไม่มีใครอยากอยู่ และไม่มีใครอยากหวังค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันนักสืบออนไลน์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ? ມູນເຊື້ອປະຕິວັດ ມູນເຊື້ອປະຕິວັດ ປະຕິບັດໃຫ້ມັນດີສາກ່ອນເນາະ. ປັດຈຸບັນນີ້ ມູນເຊື້ອປະຕິວັດນະ ມັນຜ່ານມາ 50 ປີແລ້ວ ຊິມາປະຕິວັດອີ່ຫຍັງໃນຍຸກນີ້? ເວົ້າເພື່ອອີ່ຫຍັງ? ເປັນຫຍັງບໍ່ເວົ້າວ່າເຮັດຈັ່ງໃດຊິມີຄົນລຸ້ນໃໝ່ຂຶ້ນມາ ມີວິໄສທັດກວ້າງໄກ ເປັນຄົນມີຄວາມສາມາດ ມີຄວາມຄິດຄວາມອ່ານ ຄິດແດ່ບໍ່? ທຸກຄົນຕ້ອງມີຄວາມເທົ່າທຽມ ບໍ່ມີເສັ້ນສາຍ ບໍ່ມີສາຍເລືອດນັ້ນນີ້ ຕ້ອງສະເໝີພາບກັນ. ຄິດຢູ່ບໍ່? ທຸກຄົນຕ້ອງສະເໝີພາບກັນ. ເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່ພາສາຄົນນະ? ໂອເຄ ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນສຳລັບ FC ທຸກທ່ານທີ່ໃຫ້ກຽດເຂົ້າມາຕິດຕາມຟັງຮັບຊົມ ຫຼືກົດໄລ ກົດ Subscribe ເພື່ອຊິບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ EP ຕໍ່ໄປ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີ ບາຍ.